การตรวจวัดสภาพอากาศ การตรวจวัดสภาพอากาศของสถานีอุตุนิยมวิทยา ส่วนใหญ่จะเป็นการสังเกตสภาพอากาศด้วยสายตา โดยสังเกตดูจากเมฆบนท้องฟ้าหรือปรากฏการณ์ต่างๆ เช่น ฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ หมอก เป็นต้น การตรวจเมฆ ตามหลักสากลได้จัดแบ่งประเภทเมฆตามระยะสูงของเมฆชนิดต่างๆ ไว้ดังนี้ เมฆชั้นต่ำ มี 4 ชนิด ได้แก่ เมฆสเตรตัส เมฆสเตรโตคิวมูลัส เมฆคิวมูลัส เมฆคิวมูโลนิมบัส เมฆชั้นกลาง มี 3 ชนิด ได้แก่ เมฆออโตคิวมูลัส เมฆออโตสเตรตัส เมฆนิมโบสเตรตัส เมฆชั้นสูง มี 3 ชนิด ได้แก่ เมฆเซอร์รัส เมฆเซอโรสเตรตัส เมฆเซอโรคิวมูลัส ในการตรวจเมฆโดยใช้สายตาสังเกตบนท้องฟ้านั้น ผู้ตรวจต้องยืนอยู่ณบริเวณที่โล่ง สามารถมองเห็นท้องฟ้าได้ทั้งสี่ทิศ โดยไม่มีอะไรมาปิดบังสายตา แล้วเริ่มตรวจโดยการแบ่งท้องฟ้าออกเป็น 8 ส่วน หรือออกต้า และดูว่ามีก้อนเมฆอยู่ทั้งหมดกี่ส่วนของท้องฟ้า หลังจากนั้นดูชนิดของเมฆในแต่ละระดับชั้นว่าเป็นเมฆชนิดใดบ้าง เสร็จแล้วจึงนำข้อมูลทั้งหมดไปเข้ารหัสของเมฆ
การตรวจทัศนวิสัย การตรวจทัศนวิสัย เป็นการตรวจด้วยสายตา เช่นเดียวกับการตรวจเมฆ เป็นการตรวจทัศนวิสัยทางนอนของผิวพื้น และตรวจความสูงของฐานเมฆต่ำสุดที่มองเห็นเหนือพื้นดิน วิธีการตรวจทัศนวิสัยทางนอนนั้น ผู้ตรวจจะต้องใช้สัญลักษณ์ หรือ marker ในการบอกระยะทาง ว่าห่างจากจุดสังเกตเท่าใด สัญลักษณ์นี้อาจจะเป็นต้นไม้ใหญ่หรือภูเขา โดยผู้ตรวจจะต้องทราบว่าระยะห่างจากจุดสังเกตถึงสัญลักษณ์นั้น มีระยะทางเท่าใดก่อน แล้วจึงนำมาใช้อ้าง เพื่อที่จะได้เข้ารหัส ในการตรวจทัศนวิสัยทั้งสองอย่างนี้จำเป็นที่จะต้องอาศัยประสบการณ์ในการตรวจเป็นอย่างมาก การตรวจสภาพอากาศและปรากฏการณ์ต่างๆ การตรวจสภาพอากาศและปรากฏการณ์ต่างๆ เป็นการตรวจหาว่า บนท้องฟ้าทั้งสี่ทิศนั้น มีปรากฏการณ์ฝนตก ฟ้าร้อง หรือฟ้าแลบ ณ จุดที่สังเกต หรือทิศใดหรือไม่ เกิดหมอกปกคลุมบริเวณนั้นหรือไม่ ซึ่งวิธีการตรวจนั้นก็เป็นการสังเกตโดยใช้สายตาของผู้ตรวจเอง